สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Project Zom
จำบอย
Zomboid เหรอบอยเหรอ
<laughs>
Project Zomboid เป็นเกมที่สร้างมานานแล้วนะครับนานมากๆแล้วแต่ว่าเมื่อตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะไอผมผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะเกมมันยังไม่ค่อยดูน่าตื่นเต้นแต่ตอนนี้เกมมันทำมาดีมากๆรายละเอียดเยอะมากนะครับทุกอย่างเป็นภัยอันตรายต่อคุณหมดเลยแค่กระจกบาดคุณก็ตายได้ครับ
โอ้โห
ผมจะมาเอาชีวิตรอดกับ บีได้ไหมใน Project Zomboid นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะฮะ มันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายหมดหวังที่จะรอดชีวิต นี่คือความตายของคุณเชิญเพื่อนเธอเข้าได้เลยโอเคเราเข้ามาใน Project Zomboid แล้วนะครับระหว่างรอ บีเนี่ยผมจะไปสำรวจของในห้องก่อนเพราะว่าในระหว่างที่มันดำเนินการแล้วเนี่ยเวลามันเดินแล้วอ่ะซอมบี้อ่ะจะเจอผมตอนไหนก็ได้นะครับดังนั้นผมต้องหาอะไรเพื่อเอาตัวรอดก่อนเกมค่อนข้างเหมือนเอ่ออะไรอ่ะพวกแนวแบบ
โอ้
เก่าๆอ่ะโอเคผมเจอพลาสเตอร์ปิดแผลนะครับตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมเต้นก็เพราะว่าผมตื่นกลัวในที่มืดครับเจอเศษผ้าด้วยอ่าเป็น material ใช้เป็นผ้าม่านได้ผมฉีกเป็นผ้าพันแผลแล้วกันแล้วก็ผ้าเช็ดตัวอันนี้ก็ ใช้เช็ดตัวแห้งเมื่อตัวคุณเปียกอ่ะเก็บไว้ก่อนไปดูที่ต่อไปกันครับ ที่นี่มีห้องอาหารด้วยนะครับเป็นบ้านเล็กๆเริ่มจากเปิดเตาก่อน เปิดตู้มีน้ำส้ม น้ำอัดลมแล้วก็ไวน์ขาวมาให้หมดเลย ต่อไปตู้บนมีก็อาหารกระป๋องเป็นพริกกระป๋องกับแครอทกระป๋อง โอเคเอ่อตู้นี้ผมเจอผ้าเช็ดจานผ้าเช็ดจานเหรอกับแก้วน้ำใช้เก็บน้ำฝนเก็บไว้ก่อนแล้วกันทำอะไรได้ก็ไม่รู้เฮ้ยซอมบี้มา มีรถอยู่หน้าบ้านคันนึงด้วยอ่ะ เออซอมบี้จะเปิดประตูออกมาปะเนี่ย ออกทางไหนดีอะ อืม โอเค ไปออกหน้าต่างก่อนเฮ้ย อ้า ซอมบี้ไล่เขาแล้วอ้า ซอมบี้ไล่แล้วอ่ะ ผมต้องออกจากบ้านหลังนั้นก่อนครับมีรถอยู่คันหนึ่งด้วยอ่ะขับได้เพราะไม่รู้เขาไม่แน่ใจว่าเมื่อเธอมาเกิดเนี่ยมันจะเกิดที่เดียวกันไหมอ่ะไม่แน่ใจอันเนี้ยผมไม่มีอาวุธติดตัวสักอันเลยครับมีพวงกุญแจพวงกุญแจอะไรไม่รู้อ่ะเปิดบ้านเหรอเอ่อผมหาวิธีขึ้นรถก่อนแล้วกัน
เขากำลังมาแล้ว
เจออะไรตรงนี้ด้วยครับ มันขึ้นรถไม่ได้เหรอกดตัวอีครั้งอ๋อกดตัวอี อ้า
เขาอยู่ในบ้านน่ะ
บ้านหลังไหนอ่ะไม่มีกุญแจรถ อ้า อือ โอ้ยดีซอมบี้มาแล้วเธออยู่บ้านหลังไหน
เขาอยู่บ้านบ้านเก่าเธออะทำไมใจเต้นตึกตักตึกตัก
อ้า โอ้ อุ้ยซอมบี้ไล่แล้วซอมบี้สองตัวเขาทำอะไรไม่ได้
เธอ
แสดงว่าเธอเขาไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
อ้าว
เราต้องเดินหาก่อนนะหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ก่อนตอนนี้เขาเจอบ้านอีกหลังนึงเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ โอเค
เนอะ
เปิดไม่ได้ โอ้ซอมบี้เต็มเลย
เขาเก็บของก่อน
เออเขาไม่รอดแน่เลย ซอมบี้เต็มเลย โอ้ my god โอ้ my god แย่แล้ว รถไม่มีกุญแจด้วย เธออยู่ไหนก็ไม่รู้ เจอรถคันหนึ่งครับ ไม่มีกุญแจ ทำไมไม่น่ากลัวอย่างเงี้ย รีบหาทางเข้าบ้านสักหลังนึงก่อนแถวนี้บ้านเต็มไปหมดเลยครับ เออเช็คกล่องสิ ท่อเหล็ก โอเค ท่อเหล็กมาก่อนครับ มาเลย เอ้ยเอาไว้เอาไว้ ทุบ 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 เออ ผมเจอของจากศพตรงนี้
เขาเยอะ
สภาพกำลังดีอยู่ผมเอามาใส่แล้วกันเอ๊ะใครทุบอะไร โอ้ซอมบี้มันเข้าไปในบ้านแล้วอะ ตอนนี้เขาเหนื่อยแล้วก็หมดแรง เหงื่อ เหงื่อออกเยอะแล้วก็รู้สึกกระหายน้ำมาก ไม่นะ เจอพลั่ว เขาใช้พลั่วก่อนดีกว่า
เธอเขาต้องออกแล้วเขาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะเจอเธอได้ยังไงเหมือนกันอ่ะ มีแต่ต้องลอง โอ้โหเปิดไม่ได้อ่ะ ประตูบ้านเปิดไม่ได้เลยอ่ะอยากเข้าไปกินน้ำมากเลย
เขาไม่มีอาวุธอะไรตีซอมบี้เลยเราต้องทำยังไงอ่ะเธอ
ก็ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยต้องหาของตามพื้นก่อน เฮ้ย ชิบละ อย่า ชิบ ไอ้
วิ่ง วิ่ง
โอ้ยเยอะมากเลย มันมีเยอะมากเลย
เออ เธอซอมบี้มาตามเขาสามตัว
เราต้องหาที่ปลอดภัยให้ได้อ่ะ เขายังหาที่ปลอดภัยไม่ได้เลยตอนเนี้ยทำไงดีเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อย นะมีโมโมโมเทลอยู่นะครับ ผมไม่รู้จะสบหลบซ่อนตัวจากซอมบี้ยังไงอ่ะต้องหาสิ่งก่อสร้าง หรืออะไรเพื่อเข้าไป ตรงนี้ก็มีแต่ถุงดำ บรรจุภัณฑ์อยู่ข้างใน แต่ซอมบี้มาแล้ว
ทำไมเขาวิ่งไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้โหเยอะมาก ตอนนี้คือเริ่มร้อนแล้วก็กระหายน้ำ มา อือ อือ อืออือ อือ อือ โอเค เฮ้ย ฮะ โอ้โห เต็มเลย เหมือนผมจะพ้นจากซอมบี้บ้างแล้วนะ เธอเขารอดจากซอมบี้แล้วนะ แต่เขาต้องหาของก่อนอะ โอเค ไปไปไปเข้าไปในบ้านดีกว่า โอ้ยเปิดไม่ได้
เธอเข้าไปบ้านคนอื่นเหรอ
ใช่ บ้านใครไม่รู้
เฮ้ยเขาเจอบ้าน
กระจกเปิดไม่ได้สักที่เลยอะ กระจกล็อกหมดเลย เฮ้ย เขาได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ผมเข้ามาที่ปลอดภัยที่หนึ่งแล้วแหละฮะ แล้วก็เจอน้ำหอมพลาสเตอร์ โอเค ได้ที่พันแผลมาเก็บมาก่อน
ซอมบี้วิ่งไว เออข้างในบ้านมีซอมบี้
อันนี้ผมปลอดภัยละ รองเท้าผ้าใบ ป้องกันการข่วน กระเป๋าหนังสือ โอเค เอามาสะพายก่อนแล้วกันครับ จะได้เก็บของได้เยอะขึ้น เฮ้ย เสียงเตือนภัยดังอ่ะ แย่แล้ว ธัญพืชอบกรอบ เนื้อตากแห้ง สวยแล้ว
ว้า เออเขาโดน
สัญญาณเตือนภัย
เขาโดนกัด
ตายไหม
โอ้โหสภาพ สภาพ ผ้าพันแผลคงไม่ช่วย โดนแดก
ซอมบี้ข้างหน้าตัวนึง มาเลย มาเลย มา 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 เออ เออ ตี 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 เออ เออ โอ้ย ปลอดภัยแล้ว ผมขอกางเกงยีนเขาหน่อยแล้วกัน ป้องกันการข่วน ร้อนมาก ผมต้องถอดเสื้อผ้าออกแล้วแหละ มันร้อนอ่ะ เสื้อกล้าม เลิกใช้
โอ้ มีอาหารด้วย
เลิกใช้ก่อน อากาศมันร้อนอ่ะ ถอดเสื้อไปเลยแล้วกันนะ เอ่อ ตอนนี้ความร้อนมันเทาลงมาบ้างแล้วนะฮะ เอาละ ต้องหาบ้านเข้าสักหลังนึงก่อนแหละ โอเค มีซอมบี้ตรงนั้นตัวหนึ่ง ข้างในนี้ โอ้โห เพียบเลย ข้างในนี้มีไหม สำรวจสังเกตดิ โอเค หน้าต่างเปิดได้ครับ เข้าเลย ปิดหน้าต่างด้วย โอเค เอาละ มาสำรวจบ้านหลังนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรให้เราใช้บ้าง หนังสือพิมพ์อีกแล้ว หิวน้ำครับ ขอกินน้ำหน่อย
ดูตรงไหนหิวน้ำหิวข้าวอ่ะ
ทางขวาจออ่ะ ก็บอกแล้วให้ให้ดูก่อนเล่น
อ๋อลืมใจเต้นกระสับกระส่าย
ตัวเปียก ผมต้องเอาเสื้อผ้าออกมาแล้วมั้ง กางเกงมันเปียกอ่ะ ต้องถอดออกมาก่อนอ่ะ โอเค เช็ดผ้าสกปรก ขอตรวจสอบร่างกายก่อนนะครับ ตอนนี้ปกติดี น้ำหนักร้อยห้า โอ้โห อุณหภูมิร่างกายตอนนี้ ปกติ โอ้ยอะไรเนี่ย ล้างเศษผ้าก่อน เริ่มกังวล ทำ ทำความสะอาด เอ่อ ทำความสะอาดร่างกายหน่อย เปื้อนไปหมดเลยฮะ โหยเล่นยากเอาการเลยเนี่ยเธอ ตอนนี้คือตัวผมมารอดแล้ว พอ พอที่อยู่ได้บ้างนิดนึงนะครับ แต่บีตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
เขากำลังทำอาหารอยู่ อยู่ในบ้านที่เกิดมาใหม่
ซอมบี้ เฮ้ย ใครเปิดวิทยุ ปิด ปิดยังไงเนี่ย โอ้โห อยู่ดีวิทยุดังเฉยเลย
แป๊บนึงนะดูของคือของเขาเยอะมากอะเหมือนมันรู้ว่าเขาเป็นเชฟอะที่เปิดกระป๋องถาดช้อนกระทะเนื้อผัดหม้อกางเกง
ครีมจับเหล็ก ถาดอบอาหาร
อือฮึ
มีดหั่นขนมปังกระทะทรงลึก
เออเอามาให้หมด
ปลาซาดินกระป๋อง
เฮ้ยเขามีที่เปิดกระป๋อง
โอเค เนย หยิบให้หมด ตอนนี้เขาพอสมควรแล้วล่ะ
เฮ้ย
แต่กางเกงยีนเขายังเปียกอยู่เลยอ่ะเธอ
มีช็อกโกแลต แครกเกอร์ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ เหมือนเขาจะเริ่มหิวแล้วป่ะ รู้สึกหิวแล้ว งั้นกินธัญพืชอบกรอบให้หมดเลย เฮ้อ เหนื่อยจัดเลย บ็อกเซอร์ ทิ้งเหอะ บ็อกเซอร์ ใส่ดีกว่า เออ น่าเกลียดไป เหลือแต่กางเกงในไม่ไหวครับกางเกงยีนเปียก ทำไมถึงจะหายเปียกอะเอามาตากข้างนอกก่อนปะ น่าจะอย่างนั้นแหละ
เออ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  เออแม่
เป็นไร
โดนซอมบี้อะไร
เฮ้ย มีแผนที่ด้วย โอ้แผนที่กว้างมากเลยฮะ เราสามารถทำเครื่องหมายได้ใช่ไหม โอเค งั้นทำเลยครับว่าบ้านหลังนี้ เอ่อ
เออ เออ
เอ่อ เขามีปากกาอ๋อปากกาแดง
ว้ายโอ้ยเอ้ยโอ้ยมันถอดผมเขาผมเม่นก็ออกมาแล้วเออ เออเออเออ ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยที
ไม่เป็นไรอ่ะ
อยากเจอเธออยู่คนเดียวก็ไม่ไหวอ่ะ
เขาไม่รู้เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาวงไว้ก่อนว่าตรงนี้เราเช็คไปแล้วนะ
มันดูแมปได้ด้วยเหรอ
มันดูได้ เขาไม่รู้จะไปเจอที่ไหนตอนนี้เขาแมปเขาเจอแมปแล้ว กดที่ทางซ้ายมันจะมีรูปแมปเห็นปะ
อือฮะ
สร้างกลุ่ม เขาสร้างกลุ่มได้ด้วย เขาตกลงสร้างกลุ่มแล้ว เธอต้องเข้ากลุ่มเขาอ่ะ นี่ไง อ่ะ เพิ่มไปแล้ว ได้ไหม
เจอแล้ว
มาทำใหม่แล้ว เดี๋ยวเขาหาวิธีไปหาเธอได้ โอเค โอ้ซอมบี้เยอะมาก เหมือนมีตัวนึงเห็นผมนะครับ ผมต้องจัดการมัน ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อผมแน่นอน มาเลย เข้ามาเลย มีตัวเดียวใช่ไหม
อ๋อ
ข้างหลังไม่มีนะ เข้ามา เข้ามา หืม เข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามา
เธอเขาเห็นจุด อ๋อจุดของตัวเอง
โอเค ไอ้เจ้านี่ไม่มีของดีเลยฮะ นาฬิกายืมเพื่อนมา
เฮ้ยเธอ
ว่าไง มีเฮ้ยเธอ
ต้องใช้ปากกาแดงในการ mark map ได้
สวมใส่ เขาต้องเช็คบ้านแถวๆนี้ก่อน เพื่อที่จะให้เขามีเสื้อผ้าใส่ก่อนอ่ะ เธอต้องเอาตัวรอดไปก่อนอ่ะ
อือฮึ
ได้ไหม
ได้มั้ง
มีดเปิดซองจดหมาย โอเค ผมจะเข้าบ้านยังไงโดยที่ทุกอย่างมันล็อกหมดแล้ว เราต้องมีอะไรมาสะเดาะ มันล็อกอ่ะ ไป โอเค เดี๋ยวผมต้องเดิน มาร์คเพิ่มนิดนึงว่าตรงนี้กากบาทออกไปเลย โอเคปะ
เขาฟาดซอมบี้อยู่เออ เจอซอมบี้เยอะมากเลยวิ่งก่อน โอ้โห ประชุมหมู่บ้านซอมบี้เหรอ
เออต้องเอาตัวรอดให้ได้นะ โอ้โห หน้าต่างล็อกหมดเลยเหรอ เฮ้ยเข้าได้ โอเค ข้างในนี้น่าจะอาหารเยอะด้วยเนี่ย ปิดก่อน เอาละ โอ้โหอาหารกระป๋องเพียบเลย อะไรฮะ อาหารสุนัขอืม เอาเก็บไปก่อน ตอนนี้อาหารผมพอพอแล้วฮะไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าเราเต็มเกินไปแล้วมันจะหนักเกินนะครับที่นี่ของกินเยอะมากเลยฮะ คิดถูกแล้วที่เข้ามาเนี่ย มีอะไรไหมตรงนี้ โอเค วิตามิน ลดความเหนื่อยเฮ้ยวิตามินดีลดอาการอ่อนเพลียเหรอ ต้องการพอดีเลยอ่ะ เขาจะพยายามหาเธอเรื่อยๆแล้วกันเพราะตอนนี้เขาก็พยายามหาอยู่ว่าเขาอยู่ตรงไหนของ อยู่ตรงไหนของเธอส่วนไหนที่เธออะไรเงี้ยที่เจอได้อ่ะ กางเกงยีนซีด โอเค รู้สึกแย่ รีบหาทางขจัดมันออกไปเหงาอ่ะอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อน โอเค เช็คแมป บ้านหลังนี้ไปแล้วครับเขาอยู่ถ้ามองอ่ะเขาอยู่ทางขวาของแมปอ่ะ ถ้าซูมแมปออกคือเขาอยู่ทาง กลางๆขวาขวาหน่อยข้างล่างๆเห็นปะมุมล่างหน่อยอ่ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะรู้สึกเขาเห็นจุดที่เธออยู่แน่ๆเลยอ่ะ
จุดเธออันนั้นจุดเธอหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เธอที่เธออยู่นี่มีบ้านสีชมพูเลยปะไม่มีแมปจุดหนึ่งที่มันเปิดขึ้นมาแสดงว่าต้องเป็นจุดที่เธออยู่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเขาลองเธอเห็นแมปที่มีจุดเปิดปะสักจุดหนึ่งอะนอกจากที่เธออยู่มีไหม
เออ
เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยวเขาลองเดินไปฝั่งเธอดูดีกว่า
เห็น
เดินลากยาวไปผ่านบ้านหลังหนึ่ง ตรงยาวไปปุ๊บก็น่าจะเจอ
เขา
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
เขาต้องลงไปเรื่อยๆอ่ะดิ
เฮ้ยตอนนี้เที่ยงคืนแล้วอ่ะตอนมืดอะมองยากนะแต่ไปตอนมืดก็ดีนะเดี๋ยวเขาไปตอนมืดดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ซอมบี้ก็ไม่เห็นเราเหมือนกันไง
อ๋อเหรอ เว้ย
อะไร
สาวมันตกใจอ่ะ มัน jump scare ใส่อ่ะ
โอ้โหซอมบี้เต็มเลย มันเห็นเขาแล้วอ่ะเขาต้องวิ่งก่อน เยอะมาก
เว้ยมันมาไงเนี่ย
โอ้โหโอเคเขาว่าเขาน่าจะรอดละ แต่ว่าเขาต้องหาที่อยู่ก่อนอะ
เขาทำมาเกิดบ้านเก่าแล้วดันของที่เอาไปอ่ะเอาไปทิ้งหมดแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวเขาไม่ไหวแล้ว
บ้านที่เป็นสีน้ำเงินคืออะไร อยากลองไปอ่ะ
โอเค เฮ้อเขาเป็นแผลถลอก เขาต้องปิดแผลก่อน ตอนนี้ได้บ้านอยู่แล้วนะฮะอาการเหนื่อยแล้วก็หิวกระสับกระส่ายรู้สึกแย่นะครับกระวนกระวาย เรารอก่อนนะ เขาแบบนั่นมากเลยเธอเดี๋ยวเธอรอก่อน เขาต้องเอาตัวรอดก่อนอะ โอเค ดูก่อน โอ้ โอ้กินน้ำกินน้ำ ผ้าพันแผลสวย มาเลย วิตามิน กินเลยแล้วกัน
เธอเขาเห็นร่างตัวเอง ร่างตัวเองที่เคยเป็นซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยวใช่เหรอ เฮ้ย มีกี่ตัวในเนี้ย เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้วเขาโดนกัด ไม่ ไม่ เธอเขาแย่แล้ว อ้า อ้า เออ เออ เฮ้ยไม่ ไม่เขาจะตายแล้ว เดี๋ยวมา โอ้โห ไม่ คุณรอดชีวิตได้สิบหกชั่วโมง คุณได้ฆ่าซอมบี้หกตัว เออ เราพักไปแค่นี้ก่อนไหมฮัลโหล
โอเค เธอเห็นในแมปไหม
ฮะ ตอนนี้ตายไปแล้ว
เนี่ยมันเป็นโรงเรียนน่ะเราสามารถเจอกันได้แน่เลยอ่ะ
ตอนนี้เขาตายแล้ว
เออ โอเค
โอเคครับผมก็เกิด ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบ Project Zomboid นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าอยากให้เล่นต่อก็ลองคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
ชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย